สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยระดับตำนานครับวันนี้โค้ชเตี้ยระดับตำนานจะมาวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอล เอเอฟซี แชมเปี้ยนส์ ลีก ครับของกลุ่ม F นะครับเป็นนัดที่3ครับเป็นการพบกันระหว่าง ทีมสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งประเทศไทยนะครับแชมป์จากไทยลีกนะครับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ พบกับทีมแชมป์จากเวียดนามครับทีม เวียตเทล เอฟซี นะครับโอ้โห ก่อนที่จะไปชมการวิเคราะห์การแข่งขันฟุตบอลครับจะให้ FC ของเรานะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เยอะๆครับ ซึ่งคู่นี้นะครับฟุตบอล บีจี ปทุมยูไนเต็ดเจอกับเวียตเทลนะครับจะเตะที่สนามลีโอสเตเดียมครับเวลา 3 ทุ่มนะครับ ซึ่งทั้งคู่ครับไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับ เรามาดูผลงานของทั้ง2ทีมนะครับ2นัดนี้ครับคือสโมสร บีจี ปทุมนะครับ แมตช์แรกเอาชนะทีมคายา FC จากฟิลิปปินส์4-1แล้วก็แพ้อุนซานฮุนได0-2นะครับ ส่วน ทีมเวสเชลนะครับแมตช์แรกนะครับชนะแพ้อุนซาน0-1แล้วก็ชนะทีมคายา5-0นะครับโอ้โหถือว่าฟอร์มทั้งคู่ดีทีเดียวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ทีมเวสเชลกับบีจีปทุมมี3แต้มเท่ากันแต่ลูกได้เสียเวสเชลดีกว่านะครับ ส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดของกุนซือออเรลิโอวิลมานะครับกุนซือชาวออสเตรเลียถือว่าแมตช์นี้ครับต้องการชัยชนะเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า เพื่อจะมีโอกาสในการเข้ารอบนะครับส่วนนักเตะไม่มีรายงานการบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับ คือนักเตะคนอื่นที่คาดว่าจะลงสู่สนามของ บีจี ปทุมจะมีพวกสารัชยูเย็นและดิเอโก้ลุยซานโตทีซินแดงดาพวกนี้นะครับ ส่วนทางฝั่งทีมของเวสเชล FC นะครับตัวแทนจากเวียดนามที่ว่าแมตช์ที่ผ่านมาไล่กระซวกขายากไป5-0นะครับ สภาพความพร้อมของทีมนะครับไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆนะครับ ส่วนนักเตะที่จะลงสู่สนามของทีม เวสเชลนะครับกุนซือครับเหวียนฮองตวนครับอันนี้คืออดีตนักเตะของทีมชาติเวียดนามถือว่าเป็นชื่อดังพอสมควรนะครับ เวียนฮองตวนนะครับ น่าจะมาด้วยระบบที่ว่า 4-2-3 4 3-4-2-1 นะครับ พวกนักเตะที่ลงสู่สนามคือเหงียนฮันดิกนะครับแล้วก็เหงียนตอง วานนะครับที่จะลงสู่สนามนะครับโอ้โหถือว่าดีพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะลองมาไล่ line up ที่ว่านักเตะที่จะลงสู่สนามของทั้ง2ทีมนะครับพวก ทีมบีจีปทุมครับผู้รักษาประตูเป็น ชัดชัยบุตรพรหมนะครับวิกเตอร์กาโดโซอันเดสตูเนสนะครับแล้วก็ปิยชนกนะครับส่วนคู่ของกลางเป็นสารัชยูเย็นเควินอินเกโซนะครับยอดรักนาเมืองรักนะครับสันติภาพจันงอมนะครับ ส่วนแดนาเป็นหลุยส์ซานโต ธีรศิลป์แดงดานะครับที่จะลงสู่สนามนะครับส่วนเวสเทลนะครับ นักเตะคนสำคัญคือไคเก้ฮงหกชาวแซมบ้าครับแล้วก็ที่ผมบอกคือเหงียน ตวงฮวนแล้วก็เหงียนวางดิกนะครับที่จะเป็นตัวสนับสนุนของทั้งคู่นะครับ ถือว่าบีจีปทุมครับได้เปรียบพอสมควรในการเล่นในบ้านนะครับเนื่องจากอาจจะชินกับสภาพพื้นสนามแล้วก็ ทีมจากสภาพอากาศนะครับ ส่วน ความแข็งแกร่งของเวียตเทลเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ แต่ยังไงนะครับเกรดของผู้เล่นระดับ ไทยลีกแล้วก็บีลีกของเวียดนามเนี่ยผมยังมั่นใจที่ว่า ทีม บีจี ปทุมแชมป์จากไทยพรีเมียร์ลีกน่าจะเชือด เวียตเทลทีมแชมป์จากเวียดนามได้ครับโค้ชเตี้ยฟันธงครับ บีจี ปทุมไม่มีสลายนะครับ ในท้ายที่สุดครับช่องเรามี 3 ช่องทางให้รับชมคือ Facebook YouTube Blockdit นะครับ The Mustard Seed FC นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์เยอะๆเพื่อให้ช่องเราพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีไปและอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม